พูด พูดคนเดียวเองอ่ะเสียงมาหรือยังลูก อ่าตอนนี้เก้าคนเองนะคะเก้าคนเองคุณครูขอเวลาแค่สิบนาทีในชั่วโมงนี้นะคะขอเวลาสิบนาทีแล้วคุณครูก็จะปล่อยเลยนะคะเด็กๆค่ะเรียกเพื่อนๆมาเร็วลูกเรียกเพื่อนๆมาหน่อยเร็วนักเรียนค่ะเรียกเพื่อนๆมาหน่อยเร็วลูก เออคุณครูขอสอนแค่สิบนาทีเองค่ะชั่วโมงบ่ายวันนี้คุณครูก็จะปล่อยเลยนะคะ อืมเก้าคนแล้วค่ะเก้าคนแล้วนะคะเด็กๆค่ะเก้าคนแล้ว
กิจการโรงเรียน
เอโอ้ยสิบสี่คนแล้วรวดเร็วมากเลยรวดเร็วมากเลยอ่าเสียงมาแล้วตอนนี้ของคุณครูสิบสี่คนแล้วค่ะเด็กๆค่ะสิบสี่คนแล้วนะคะคุณครูขออีกสัก นิดสักหน่อยนะคะ
ใช่ เจ็ดแปดเก้า ใช่ ที่นครสวรรค์ที่หนึ่ง เขาว่าจะจบตั้งหกร้อยคน
อืม อะไรเอ่ยยังนะยังรออยู่นะคะเด็กๆค่ะถ้าไม่งั้นนะคนที่เข้ามาตอนนี้คือแบบ นักเรียนจะได้คะแนนเต็มมากเลยอะเพราะว่าวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบใน Google Form แต่ตอนนี้คุณครูยังไม่ได้ปล่อยลิงก์ไปนะคะยังไม่ได้ปล่อยลิงก์อ่าคุณครูจะแปะลิงก์ไว้ ทั้งในคอมเมนต์ทาง YouTube กับ ทางช่องแชทไลน์นะคะ ทางในกลุ่มไลน์กับตรงนี้คือถ้าคุณครูสอนเสร็จแล้วคุณครูส่งลิงก์ปุ๊บนักเรียนสามารถกดได้เลย แล้วก็ออกจากไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ สิบแปด คนแล้วค่ะเด็กๆค่ะ สิบแปด คนแล้วนะคะ แต่ก่อนที่คุณครูจะให้นักเรียนไปทำเพื่อนักเรียนจะได้คะแนนเต็มเนาะคุณครูจะทบทวนก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น สิบแปด คนที่เข้ามานี้ก็จะได้คะแนนเต็มแน่นอน เพราะว่าข้อสอบคุณครูก็เอามาจากในนี้เลยนะคะ ข้อสอบคุณครูก็เอามาจากในนี้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ
ไอ้ปุ้ยปุ้ยถอดปลั๊กเหรอ
คุณครูขอเวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วคุณครูก็จะปล่อยให้ทำเลยนะคะ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด คนแล้วค่ะเด็กๆ ยี่สิบเอ็ด คนแล้วค่ะ ตอนนี้คุณครูก็ยังรออยู่นะ ยังรออยู่นะคะ คุณครูสอนไม่นานเลยแป๊บเดียวนะคะ แค่บอกองค์ประกอบ แล้วก็นักเรียนก็สามารถทำได้แล้วนะคะ Google Form มีข้อสอบแค่ สิบ ข้อเองนะคะ สิบ ข้อนี้ก็ สิบ คะแนนนะลูกนะ ทำไมคุณครูจะย้ำเรื่องนี้บ่อยๆ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะยังคงสอบ เอ็น ที อยู่ไหม ถ้าสอบ เอ็น ที แน่นอนค่ะ คะแนนจดหมาย คะแนนการเขียนจดหมายเนี่ยจะเยอะ จะเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างน้อยข้อหนึ่งก็อาจจะได้ สาม คะแนนถึง สี่ คะแนน เพราะฉะนั้นคุณครูก็อยากย้ำให้นักเรียนเนี่ย จำได้นะลูกนะ เออ มีความจะ ถ้านักเรียนได้ฝึกคิดฝึกทำเงี้ย นักเรียนก็จะทำได้นะคะ อย่างตอนนี้นะคะ คุณครูก็ได้รับมาจดหมายมาอย่างประมาณสัก สี่สิบ ฉบับได้นะคะ จากเด็กนักเรียน สองร้อยสิบเอ็ด คนนะลูกนะ อ่ะ คุณครูก็ไม่ได้รีบเร่งอะไรหรอกค่ะ แต่ก็คือคุณครูก็วางกล่องไว้หน้าห้องธุรการเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังรอคอยจดหมายของนักเรียนอยู่นะลูกนะ อ่า อะไรคุณครูไม่สนุกด้วยเลย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย แอปเปิลน่ะมันหวานแต่ในใจเรามีแต่เธอนะ เอาจ้า อืม
ภาษานะเนี่ยภาษา
ในหวยมีแต่เลข แต่ในใจเรามีแต่เธอ โอเคจ้า พอดีว่าเมื่อกี้คุณครูก็มัวแต่อธิบายไง ลูกค้าคุณครูไม่ทันได้ดูคอมเมนต์ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะ อ่ะ ตอนนี้ ยี่สิบแปด คนแล้วค่ะ เด็กๆค่ะ ยี่สิบแปด คนแล้วนะคะ อ่า มาเรื่อยๆเลย มาเรื่อยๆเลย ก่อนที่ครูจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ถ้าอยากปล่อยเร็ว อ่า อยากปล่อยเร็ว อยากทำเร็ว ก็รีบเข้ามาเร็วๆเลยนะคะ ตามเพื่อนเข้ามาเลยนะลูกนะ พร้อมหรือยังเอ่ย นักเรียนค่ะ ตอนนี้ ยี่สิบแปด คนแล้ว พร้อมหรือยังคะ ไม่สายนะคะ นัดภาษาไม่สายนะลูกนะ ไม่สายจ้า คุณครูยังไม่ทันเข้าสู่บทเรียนนะคะ หน้าซองต้องเขียนชื่อหรือเปล่าครับ อ่า
เขียนก็ดีเพราะว่าจะได้แยกห้องเขียน
ก็เขียน เขียนว่าเรียน
ชั้น
เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับ อ่า เขียนทับมาด้วยว่า อ่า ทับห้องไหน หนูอยู่ห้องไหนนะคะ นะคะ ท่านิสอนเขียนทับห้องมาด้วยนะลูกนะ อ่า เขียนทับห้องมาด้วยนะคะ ยี่สิบสี่คนแล้วค่ะ ยี่สิบสี่คนนี้ได้สิบคะแนนแน่เลยอะดูทรงแล้วคือยี่สิบสี่คนนี้ต้องได้อะถูกต้องปะ คือต้องได้มันต้องได้แน่ๆอะสิบคะแนนเต็มคือแบบมันง่ายมากเลยนะถ้านักเรียนตั้งใจฟังอะลูก มันง่ายจริงๆตอนนี้มาอ่านเลยมาห้านาทีแล้วนะคะ
เป็นหน้าที่ นาควัด
อ่าตอนนี้คุณครูก็เริ่มเข้าสู่บทเรียนแล้วนะคะอ่ะ
ตายเลย
การเขียนจดหมายลาครูนะคะการเขียนจดหมายลาครูเป็นการเขียนถึงครูเพื่อแจ้งสาเหตุของการหยุดเรียนเนื่องจากการป่วยหรือมีกิจธุระจำเป็นนะคะการเขียนจดหมายลาครูต้องใช้ภาษาที่สุภาพแล้วก็เขียนเฉพาะใจความสำคัญโดยใช้กระดาษสีขาวฟังไว้นะโดยใช้กระดาษสีขาวสะอาดไม่ยับยุยี่หรือฉีกขาดเขียนด้วยลายมือที่สวยงามเรียบร้อยและไม่มีรอยรบที่สกปรกอ่านี่นะคะนี่นะคะยี่สิบห้าคนแล้วไปต่อเลยค่ะ อันนี้คือนาทีทองเท่านั้นนะคะนาทีทองเท่านั้นใครไม่เข้านาทีทองนี้แน่นอนอาจจะทำข้อสอบไม่ได้แน่ๆนะคะส่วนประกอบของจดหมายลาครูก็คือหนึ่งจะต้องมีที่อยู่ผู้เขียนสองวันเดือนปีที่เขียนจดหมายสามคำขึ้นต้นสี่เนื้อความของจดหมายห้าคำลงท้ายหกลายมือชื่อผู้เขียนเจ็ดคำรับรองจากผู้ปกครองและสุดท้ายแปดการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายอ่านาทีทองเท่านั้นนะคะคุณครูก็จะไปแบบรวดเร็วเลยอันนี้คือองค์ประกอบหรือส่วนประกอบของการเขียนจดหมายลาครูนะคะแล้วก็ รูปแบบล่ะคะคุณครูรูปแบบเขียนยังไงนี่เลยค่ะอันดับที่หนึ่งคือเราต้องแบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะสองเขียนที่อยู่เขียนไว้ตรงไหนเอ่ยมุมบนขวามือนะคะเด็กๆคะที่อยู่ของเราเขียนมุมบนขวามือจำไว้ด้วยนะอ่าอันไหนที่คุณครูเน้นๆย้ำๆเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต้องออกแน่เลยยี่สิบแปดคนดูแล้วนะคะตอนนี้ อันไหนที่คุณครูย้ำแน่นอนต้องออกแน่ๆเลยนะคะอันนี้คือเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะมุมบนขวามือเขียนที่อยู่นะคะต่อมาวันเดือนปีให้เริ่มเขียนที่เส้นกลึงกลางหน้ากระดาษ ตรงไหนเอ่ยตรงนี้นะคะโดยเฉพาะวันเดือนปีที่เขียนจดหมายเนี่ยไม่ต้องมีคำว่าวันที่เดือนหรือพศ นะคะให้เขียนเป็นตัวเลขแล้วก็เป็นชื่อเดือนแล้วก็ปีปีพศไปเลยนะลูกนะไม่ต้องเขียนคำนำหน้าโอเคไหมคะอ้าวตอนนี้เหลือยี่สิบห้าคนหายไปไหนยี่สิบแปดคนรีบไปทำเหรอนักเรียนค่ะคุณครูยังไม่ได้แปะลิงก์ขึ้นไปยังไงนักเรียนก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีนะคะ ต่อไปต่อค่ะคำขึ้นต้นให้เว้นจากขอบกระดาษหนึ่งนิ้วโดยใช้คำว่าเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่เคารพ อ่า อ่าจะไปส่งวันศุกร์ได้ค่ะณชาค่ะได้ค่ะ คุณครูยังรออยู่นะคะ คำขึ้นต้นเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่เคารพนะดูดีๆนะคะ ดูดีๆนะ ต่อไปรูปแบบในเรื่องของเนื้อความบรรทัดแรกต้องย่อหน้า เขียนบอกสาเหตุการลา โดยเนื้อความจดหมายลาป่วยจะมีประมาณนี้นะคะ เนื่องจากกระผมหรือดิฉันเนี่ยป่วยเป็นโรคคางทูมมีอาการบวมและปวดบริเวณคางมากๆเลย กระผมไม่สามารถมาเรียนได้จึงขออนุญาตลาหยุดเป็นเวลาสี่วัน นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงเรียนมาเพื่อทราบ อันนี้ก็ได้ แต่คุณครูบอกแล้วว่าถ้าในหลักการที่ถูกต้องเลย ต้องเขียนว่า จึงเรียนมาเพื่อขออนุญาต เพราะว่าจดหมายฉบับนี้ทำขึ้นมาเพื่อขออนุญาตคุณครูที่เราจะลาหยุดถูกต้องไหมคะ ไอ้ถึงว่าเพื่อทราบก็ถูกก็ถูกนะคะ แต่ถ้าตามหลักความถูกต้องเลยก็คือ จึงเรียนมาเพื่อขออนุญาต อ่า ฟังไว้นะ ฟังไว้นะ เออ ต้องมี ต้องมีแน่ๆ ต้องมีแน่ๆเลยคุณครู ย้ำขนาดนี้ แน่นอนค่ะ ย้ำขนาดนี้ไม่มีได้ยังไง สามสิบ คนดูแล้ว สามสิบ คนดูแล้วนะคะ ต่อไปเนื้อความในเรื่องของลากิจเขาก็จะบอกว่าเนื่องจากดิฉันต้องไปงานแต่งของคุณอาที่ต่างจังหวัด ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดังนั้นจึงขอลากิจเป็นเวลาหนึ่งวัน จึงเรียนมาเพื่อทราบ แต่ย้ำแล้วย้ำอีกค่ะ อ๋อ เขียนว่าดิฉันก็ได้ค่ะ ดิฉันใช้แทนตัวเองว่าผู้หญิง ส่วนกระผมใช้แทนตัวเองแทนผู้ชายถูกต้องไหมคะ เออ ถ้านักเรียนนะคะ เป็นผู้หญิงก็ต้องใช้ดิฉัน เป็นผู้ชายก็ใช้กระผม แต่ถ้าผู้หญิงใช้กระผมไม่ได้นะลูกนะ คุณครูอาจจะสับสนนะคะ เออ นะ แต่ แต่ แต่คือคำสุดท้ายเนี่ย จากจึงเรียนมาเพื่อทราบเนี่ย มันก็ถูก คุณครูบอกแล้วว่ามันก็ถูก แต่หลักการที่ถูกเลยคือ จึงเรียนมาเพื่อขออนุญาต ถูกต้องไหมคะ เออ แต่คุณครูไม่ได้เขียนหรอก คุณครูจะให้นักเรียนจำนะคะ จะดูซิว่านักเรียน จำได้กี่คน เออ ต่อไปนะคะ รูปแบบการเขียนจดหมายลาครูนะคะ หก คำลงท้ายเขียนตรงกับวันที่ คำลงท้ายที่เป็นการแสดงความเคารพ ต้องเขียนว่า ด้วยความเคารพอย่างสูงหรือโดยความเคารพอย่างสูง และวิธีการเขียนจะต้องชนกับวันที่เท่านั้นนะคะ อ่า ต่อไป รูปแบบการเขียนจดหมายลาครูข้อที่เจ็ด ลงชื่อผู้เขียนให้กึ่งกลางของคำลงท้ายด้วยลายมือที่ชัดเจนและอ่านง่ายนี่เลยค่ะ ด้วยความเคารพอย่างสูง อ่า คำลงท้ายอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ชื่อเรานะคะ ต่อมาคือคำรับรองจากผู้ปกครองจะอยู่ด้านล่าง ด้านล่างจากชื่อเราเว้นประมาณสองบรรทัดหรือสามบรรทัดก็ได้นะคะ เว้นไว้แล้วก็เขียนว่าขอรับรองว่าเป็นความจริง แล้วก็ลงชื่อผู้ปกครอง แต่บรรทัดข้างล่างก็ต้องเขียนกำกับด้วยว่าผู้ปกครองนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าอ่ะคนนี้คือผู้ปกครองนะ ชื่อข้างบนคือชื่อนักเรียนนะ เพื่อกันที่นักเรียนจะใส่ชื่อผิดนะคะ ไม่ใช่นักเรียนมาใส่ชื่อตรงผู้ปกครองแบบนี้ไม่ได้นะคะ อ่า ผมก็เขียนกระผม อ่า ใช่ค่ะ ต่อไปนี่ไงคุณครูถึงบอกว่าหมายเหตุนะคะ นักเรียนหญิงใช้คำว่าดิฉัน แต่นักเรียนชายใช้คำว่ากระผม อันนี้คือรูปแบบนะคะ รูปแบบอาจะมีที่อยู่มีวันที่คำขึ้นต้นเนื้อความคำลงท้ายชื่อนักเรียน คำรับรองแล้วก็ชื่อผู้ปกครองนะคะ สุดท้ายแล้วการบ้านวันนี้ไม่มีอะไรมากเลย ไม่ต้องทำส่งในอัลบั้มไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นักเรียนคลิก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 อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบใน Google Form โดยครูจะส่งลิงก์ให้ทางช่องทางไลน์หรือในช่องทางนี้ช่องทางคอมเมนต์นี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูส่งให้แล้วนักเรียนก็สามารถกดเข้าแล้วก็ออกได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะไปไล่ตรวจ ไล่ตรวจอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนรนใจนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนรนใจ เพราะว่าถึงยังไงนักเรียนก็ยังทำไม่ได้ เพราะว่าคุณครูยังไม่ได้ปล่อยลิงก์ข้อสอบไปนะคะ ขอย้ำว่าให้นักเรียนเข้าทำแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ เข้าทำแค่หนึ่งรอบเท่านั้น ถ้านักเรียนเข้ามาหลายรอบ คุณครูจะรู้ไหม รู้ค่ะ เพราะว่าคุณครูอ่ะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ตรวจ ถ้าชื่อนักเรียนซ้ำนั่นอ่ะชื่อนักเรียนไม่รู้อ่ะว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งไหนคะแนนมากกว่ากัน คุณครูไม่รู้ แต่ในเมื่อนักเรียนทำเข้ามาแล้วหนึ่งครั้ง คอมพิวเตอร์ของคุณครูก็จะจับชื่อนักเรียนครั้งที่หนึ่งครั้งเดียว ถึงนักเรียนจะทำครั้งที่สองครั้งที่สามมา เครื่องคอมพิวเตอร์ครูก็ไม่จับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาโดยเหตุนะคะ อย่าเสียเวลาเลยนะ ให้ให้เด็กๆเข้าทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็ สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีแล้ว ใครพร้อมที่จะทำขอหัวใจหน่อยจ้ะนักเรียนค่ะ ใครพร้อมที่จะทำแบบทดสอบขอหัวใจหน่อยค่ะ อ่า มีนักเรียนกระซิบมาคุณครูค่ะเร็วๆหน่อยค่ะเดี๋ยวหนูจะลืม เออ ไม่ต้องลืมมันอยู่ในหัวเราอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องกลัวลืมเลยนะคะ มาแล้วคนที่หนึ่ง ทันจิโร่ ปัณพรมาคนที่สองค่ะ ใครอีกเอ่ย อ่ะ บุญชลิตามาแล้ว โห หลายดวงเลย นัชชาก็มาแล้วนะคะ จะจบยังคะ หนูจะไปล้างแผล อุ้ยใจเย็นๆนะลูกนะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ ใกล้แล้วค่ะลูกขา อ่ะ หัวใจมาต่อเลยค่ะ หัวใจมาต่อเลยนะคะ คุณครูจะเช็คความพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งปล่อยลิงก์ไปนะคะ รอสักครู่นะ เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยลิงก์ไปให้นะคะ มาเรื่อยๆเลยนะคะ พอคุณครูปล่อยลิงก์ปุ๊บ สามารถเข้าไปได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะดูซิว่าใครจะทำคนแรกและถูก คนแรกที่จะทำก็คือถูกทุกข้อนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งว่าใครต้องถูกทุกข้อด้วยนะ จะคนแรกคนสองไม่สำคัญ สำคัญที่ว่านักเรียนขานักเรียนต้องทำไมลูก นักเรียนต้องทำถูกทุกข้อด้วยนะคะ หนึ่งในสามอ่าสามคนแรกถูกทุกข้อนะ แล้วก็อยู่ลำดับต้นๆ สามคนแรกคุณครูมีรางวัลให้นะคะ สามคนแรกคุณครูมีรางวัลให้ แต่ต้องเต็มสิบนะ ต้องเต็มสิบนะ แล้วอยู่ในลำดับต้นๆนะคะ อ่า อยู่ในลำดับต้นๆ ซึ่ง สามสิบเจ็ด คนที่อยู่กับคุณครูตรงเนี้ย คุณครูเชื่อว่าต้องมีคนได้แน่นอน ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ไม่รี ไม่รีรอเลยดีกว่า เดี๋ยวคุณครูแปะลิงก์ไปให้เลยนะคะ คุณตอนนี้คุณครูแปะลิงก์แล้วเนาะ แล้วก็คุณครูกำลังจะส่งลิงก์ไปทางช่องทางไลน์นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ คุณ คุณครูได้ส่งลิงก์ไปแล้ว ให้นักเรียนสามารถเข้าทำได้เลยลูก อ่า ในกลุ่มไลน์ก็มีลิงก์แล้วนะคะ ใน อ่า ในไลฟ์สดก็มีลิงก์แล้วนะลูกนะ ถ้าเข้าตรงไลฟ์สดไม่ได้นักเรียนออกแล้วไปเข้าที่กลุ่มไลน์ก็ได้นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขออนุญาตไปรอเตรียมตรวจ อ่า ไปรอเตรียมตรวจเตรียมให้คะแนนนักเรียนก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ